ความรู้สึกท้อแท้ โดดเดี่ยว เหมือนกับชีวิตขาดหายอะไรไป ไม่ควรเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ในบางครั้งที่คุณมีแรงบันดาลใจ คุณเทหมดใจ ทำทุกอย่างเต็มที่ พอถึงบางจุด เรากลับเหมือนคนหลงทาง เราอยู่ที่ไหน เราทำเพื่ออะไร เราต้องการอะไรกันแน่ เรากักขังตัวเองกับความรู้สึกเดิมๆ ไม่ยอมเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา เราก็คงยังไม่เจอมัน แต่ถึงยังไง แรงบันดาลใจของแต่ละคน ก็ยังคงมีอยู่ในตัว อยู่ที่ไหนสักที่ ที่มันกำลังรอเรา ให้เราไปเจอกับมัน ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเปิดรับมันแค่ไหน และเมื่อเรามีความพร้อม มุ่งมั่นที่จะออกตามหามัน และยิ่งออกตามหาเพียงเพราะความมุ่งมั่น แรงบันดาลใจที่แท้จริง กลับยิ่งไกลออกไป ไกลออกไป ทุกที ทุกที เมื่อเราได้ปล่อยวาง เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามา
มองสิ่งรอบตัวให้มากขึ้น
มองสิ่งรอบตัว
ใช้ใจสัมผัส
ใช้ใจสัมผัส
ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และเมื่อความรู้สึกนั้นมาถึง ธรรมชาติจะกระซิบบอกเราเองว่า นั่นแหละ คือแรงบันดาลใจที่แท้จริง
Just call on me and I'll send it along with love from.
ฮัลโหลพี่ ผมได้แรงบันดาลใจแล้วนะครับ